ขอบคุณครับที่รับน้อง
เนี่ยจะได้
ASUS Prime H270-PRO ไปใช้งานนะครับ จัดให้เต็มประสิทธิภาพเลยนะ Back IO Panel ครับ สวยๆ
U
ฝาหลังงดงาม
I
ช่องแรม 4 แถวสวยๆ และ Serial Number ครับ
แล้วก็ M
ขารับ CPU
ตอนนั้นน่ะที่นี่ พาสเวิร์ด
งดงาม ได้ทำการแพ็คให้อย่างดีนะครับ
ตอนนั้น เริ่มมีว่า
แพ็คให้เป็นอย่างดี
นี่ไง server password อ๋อไม่มี อ๋อมันไปตั้งไว้เนี่ย server website where server name my
นี่ครับ
พิมพ์ให้ my m แล้วก็
ฝากดูช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะ
เนี่ยพิมพ์ เห็นไหมมอง
เป็นการ
มันไม่มี
คัดสรรอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
แล้วใช่ไหม
test คัดสรร test แล้วก็ นำขึ้นเว็บไซต์ของทาง Gling-Computer ขายนะครับ
เนี่ย M M Y ไป ติดแล้วค่ะ แต่เข้า เข้าไปใน
นี่
อ๋อทำถึงแรกได้ แต่ว่ามันตอบ
ในค่ำคืนที่ฝนตก
อ๋อ
ตกหนักอยู่นะ
ใช่เซิร์ฟเวอร์
น้องมา
ถึงจะ
จัดไป แน่นๆจัดไปแน่นๆ ปุ๊บ มีวางรองนุ่มๆไว้ข้างใต้แล้วนะครับ วางไป2ทบนะนี่ก็ ฝาหลังที่สวยงาม เดี๋ยวผมไปฟาร์มของมาแบบคัดสรร แต่ต้องค่อยๆคัดนะ จะได้ สินค้าที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพมากที่สุด ค่อยๆคัดค่อยๆเลือก เฮ้ย มาอย่างนี้ จะไว้ตรงนี้นะจะได้กันเมนบอร์ดไปด้วย จากนั้นก็ นี่เลย ยัดข้าง นี่ ปึ๊บ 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 ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Gling-Computer นะครับร้านค้าเล็กๆที่ทำทุกอย่าง ด้วยความรู้สึกเลย ด้วยใจเลย ลุยไปด้วยกัน เสียงฝนดังมากเลยชอบมาก ได้ฟีลลิ่ง ฝนตกแดดออกเราก็แพ็ค หิมะตกมาเลยเราก็แพ็ค อยากให้ประเทศไทย อากาศร้อนน้อยลง มีหิมะตกบ้างก็ได้ เปลี่ยนขั้วเป็นประเทศหนาวเมืองเย็นก็ได้ไม่ใช่เมืองหนาวแค่เมืองเย็น รอรับได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมเยี่ยม